ครีมจีรังช่วยแก้ปัญหาผิวแห้ง ผิวมันขาดน้ำได้จริงไหมคะ
เอ้าช่วยสิคะ ก็นี่จีรัง Super Moisturizing and Anti-Aging Cream นะคะเขาเป็นขั้นสุดของความชุ่มชื่นและลดเลือนริ้วรอยเลยนะ ในนี้มีส่วนผสมของสารสกัดพรีเมียมถึง เก้า ตัว แล้วก็ทุกตัวมีงานวิจัยรับรองและนี่ก็เป็นครีมจากงานวิจัยโดยมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ด้วยค่ะ และสารสกัดหลายตัวที่พูดถึงนี้นะคะ ให้ความชุ่มชื้นกับผิวนะคะ ยกตัวอย่างก็แล้วกันนะ อย่างเช่นสารสกัดจาก centella นะคะ หรือใบบัวบกนั่นเองนะคะ จะให้ความชุ่มชื้นกับผิว แล้วก็ยังช่วยลดการอักเสบของเซลล์ผิวอีกด้วยนะอ่าอีกตัวหนึ่งสารสกัดจากแตงกวา สารสกัดแตงกวาเนี่ยนะคะ นอกจากจะให้ความชุ่มชื้นกับผิวแล้วนะ ยังช่วยให้ผิวยืดหยุ่น และช่วยกระชับรูขุมขนด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังจะมีสารสกัดที่มีโครงสร้างเหมือนเซรามายค่ะ ตัวนี้ก็จะช่วยในการอุ้มน้ำในผิวนะคะ แล้วก็จะช่วยป้องกันการระเหยของน้ำในผิวด้วย นอกจากนี้ก็ยังจะมีสารสกัด rosehip oil นะคะ ที่ให้ความชุ่มชื้นกับผิว แล้วก็ shea butter นะคะ ที่เป็น skin superfood และที่สำคัญอีกตัวหนึ่งนะขาดไม่ได้เลย ตัวนี้เป็นสารสกัดที่นำเข้าจากฝรั่งเศส แล้วก็มีงานวิจัยรับรองว่าสามารถอุ้มน้ำไว้ในผิวได้นะคะ ต่อเนื่องยาวนานถึง หก วันแม้หยุดใช้นะคะ สารสกัดตัวนี้เนี่ยเป็นสารสกัดที่อยู่ในสกินแคร์ counter brand กระปุกเป็นหมื่นเลยนะคะ ราคาแพงมากนะคะ แต่เราก็นำมาใส่ในนี้ด้วย อ้าว นั่นเลยเป็นเหตุผลว่าครีมจีรังจึงได้ชื่อว่าเป็น Super Moisturizer นะคะ แล้วก็ทางอย.อนุญาตให้เราใช้ชื่อครีมว่าจีรัง Super Moisturizing and Anti-Aging Cream ให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้อย่างแน่นอนค่ะ